ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ้าวมีในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มื้อนี้บ้าวมีพามาพบมาพอ หลังจากที่เฮาเอา เคลื่อนย้ายศพไปเผาไปได้แล้วเมื่อวานเนาะพี่น้องเนาะมื้อรุ่งขึ้นก็ต้องเป็นมื้อเฮ็ดต้นบักเพิงพี่น้องผมตามประเพณีของขนบธรรมเนียมทางภาคอีสานเด้อพี่น้องเด้อทางภาคอีสานคันมีคนตายเอาไปเผาแล้วมื้อต่อมาก็คือว่าเฮาต้องเฮ็ดต้นบักเพิงกันพี่น้องผมคำว่าต้นบักเพิงเป็นจังไดที่เป็นจังซี่พี่น้อง บ้าวมีกับเฮาก็ฮู้คือกันนี่ล่ะ จุ่มกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะสิใส่กกกล้วย ใส่ต้นอื่นแทนกกกล้วยได้บ่ครับ บ่ได้ มันบ่แม่นแนวว่าซั่นพี่น้อง
เสียบบ่ได้
ครับมันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าให้ใส่ได้ถ้า ให้ใส่ได้แต่กกกล้วยว่าซั่นนี่คือต้นบักเพิงกำลังสิเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะกำลังสิเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาด้วยความร่วมแรงร่วมใจจาก อ่าไทบ้านไทเมียงของเฮาไฟแกะสลักไฟฝีมือก็มีพี่น้องผมเดี๋ยวคันเสร็จแล้วเรียบร้อยบ้ามีสิให้เบิ่ง เดี๋ยวบ้ามีสิให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไฟแกะสลักของเฮา ไฟเราต่อกับเรา อันนี้บ่ได้เล่ากันยากพี่น้องผมฮู้ชาวบ้านทุกคนทุกท่านฮู้หน้าที่กันเองว่าต้องมาซอยมาได้กันเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ ศพได้เขาเมรุได้เผาไปเรียบร้อยมื้อวานนี้มื้อนี้เป็นการเฮ็ดต้นบักเพิงให้ ส่วน ทุกคนก็เฮ็ดซอยกันไปเบิดเลยแม่นบ่คุณพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวปาไปถามผู้ฮู้ ฟังทางพี่เด้ ฟังทางพี่เพิ่นเฮ็ดหยังครับนี่
เออเพิ่นเฮ็ด เทียนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเพิ่งเฮ็ดเทียนงา
ครับ
สงฆ์พระพุทธเจ้า
ครับ
ประเพณีอีสานประเพณีโบราณมันก็เป็น
เป็นทางภาคอีสานเฮาภาคกลางเขาบ่เฮ็ดแบบนี้แม่นบ่คุณพ่อ เฮ็ดนี่จุดประสงค์นี่เพื่ออิหยังครับนี่ เป็นต้นบักเพิงนี่
สงฆ์ว่าสิเป็นบุญเป็นศีลรักษา เออ แล้วเขาทำบุญกองบุญที่เขาเอิ้นกองหดแต่พ่อแต่แม่เพิ่นว่า เอิ้นกองหดสงฆ์พระ เรียนสมณศักดิ์ของพระ เออพระบวชใหม่ก็ได้เป็นจารย์เขาได้หดได้สงฆ์แล้ว
ครับ ครับ
เออจานจานคู่จานจานซ่าจานคู่ก็เรื่อยๆ
ครับ
เออต่อไปก็เป็นสมเด็จแล้ววันอันน่ะอยู่ไปเป็นเจ้าอาวาสไปยังไป
ครับแล้วจุดประสงค์ของต้นบักเพิงนี่คือเฮ็ดเพื่อถวายคนตายจังซี่บ่ครับ
ไปคนตาย
ถวายให้คนตายพี่น้อง
แต่ก่อนเพิ่นพาเฮ็ดพญาลิงเพิ่นพาเฮ็ดเฮ็ดแต่ก่อนก็เลยได้เฮ็ดมาเรื่อยๆ แต่พ่อแม่แต่โบราณโบราณ
พญาลิง ได้ฟังแล้วเด้อพี่น้องเด้อจากปากผู้เฒ่าผู้เพิ่นที่มีความรู้ด้านนี้ชัดชัดเจนเจน เรียบร้อยขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้เด้ อันนี้เฮาเอิ้นอีหยัง เพิ่นสิล้อมเทียนแม่นบ่ครูบา ล้อมเทียน เฮาเอาไปขัวโลดบ่ได้ติเนาะ หลอมเทียนเอาไปเฮ็ดอีหยังบุนี่บ่ฮู้เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวว่ามีสิบอกเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นหยังจังหลอมเทียน ให้ความรู้ได้บ่อบต
ว่า
ว่าเป็นหยังต้นบักเผิงจึงเกิดขึ้น
ห่วย
เป็นหยังเฮ็ดหยังถามเออถามแล้วครับถามแล้วถามแล้ว ครับอันนี้ล่ะพี่น้อง เหยียบยี่สิบเกือบยี่สิบสามสิบท่านพุ่นเด้ที่มาซอยกันนี่พี่น้องว่าเป็นธรรมดาเด้งานศพแต่ละงานศพงานงานหนึ่งนี่ บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนว่ามีกับกลัวๆเกียๆคือบ่สามารถสิฮู้ได้ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังพี่น้องผม เพิ่นเฮ็ดอีหยังแน่นั่นเฮาก็มีแต่สิถ่ายทำไปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน คือจังพ่อใหญ่หนองนี่เฮ็ดอีหยังบุนี่ นะ เหลาไม้
ต่อโครงสร้างต่อโครงสร้างต่อกลม
อันนี้เป็นโครงสร้างบ่ครับของโครงสร้างของปราสาทเพิง
แม่นตอกกลม
ส่วนต้นกำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาอยู่นั่นพี่น้องต้นกำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาอยู่พี่น้องครับผมสวัสดีครับกับบ่าวมีล่ะกะ ประเพณี งานศพทางภาคอีสาน เพิ่นสิเฮ็ดต้นบักเพิงว่าซั่นพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวเฮาเบิ่งกันเฮ็ดต้นบักเพิงแล้วกินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแล้วกินข้าวกินน้ำนำกัน เบื้องหลังของบ่าวมีคนบ่น้อยพี่น้องเช้านี่ บ่น้อย หมู่บ้านนี่ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันดีดีพี่น้องผมน่าชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะเอา ทิดโบกเนาะพี่น้องเนาะทิดโบกของเฮา เดี๋ยวว่ามีก็สิพาเก็บภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆดีกว่า อันนี้ตอกทุกคนตั้งหูหน้าที่เป็นบ่คุณพ่อ
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
ผู้เฮ็ดโครงสร้างก็มีผู้เฮ็ดเอ่อ
แบ่งหน้าที่กัน
อ่าเฮ็ดตะปูเขาเอิ้นตะปูนั่น
ครับไผไผถนัดอันไหนเฮ็ดอันนั้น
ขาไก่ เอ้ไฟสับไล่ก็สับ
ไผซับไล่ก็ซับ ถนัดอันใดเฮ็ดอันนั้น
ขณะในนั่น
คือจังคุณพ่อนี่เฮ็ดอีหยังซั่นครับนี่
ตอกผมเฮ็ดโครงสร้าง
ตอกกลมเฮ็ดโครงสร้าง
หาหาหามุมโครงสร้าง
ครับผม เดี๋ยวสิบ่เห็นตอนแล้วนี่พี่น้องคุณนะ จักปักอีหยังเนี่ยบ่ฮู้
เปิดไปถามผู้เฮ็ดตะปูนำขาไก่นำ
ตะปูขาไก่คุณพ่อสนองเฮ็ดหยังซั่น
ตอกคือกันนี่แหละตอกผมนี่แหละ
ตอกกลมคือกันตอกกลมคือกันตอกกลมคือกัน โอ้อันอันนึงนี่เฮ็ดหลายคนแม่นบ่เดี๋ยวนี้ อันนี้อีหยังซั่นคุณพ่อนี่
อันนี้คือตะปู
ตะปู
ตะปูเสียบ
ภาษาของเฮาเอิ้นตะปู
เออ
แต่ความจริงก็เป็นไม้ไผ่เนาะครับเนาะ
<laughs> ไปแหละขาไก่ก็ผู้เฒ่าโบราณว่าขาไก่ก็แม่น
ฮะ นี่
เวลาเสียบก็ไป เวลา
ก็เสียบยึด
เออ เวลาประกอบนะประกอบไปประกอบก็ใช้ตัวนี้ยืดยืดเสียบเสียบ
ครับ ครับ ประกอบยึดตัวปราสาทเพิง
เอออยู่ต้นปราสาทเพิงให้มันอยู่
ให้มันอยู่ ก็เป็นไม้ไผ่แต่ว่าภาษาเอิ้นอ่าถ้าภาคอีสานเฮานี่เอิ้นว่าขาไก่
ขาไก่
ตะปูก็ได้ขาไก่ก็ได้
ตะปูก็ได้ก็แม่น ก็แม่นยุคใหม่ก็ว่าตะปูตี แต่ว่านี่เขาเรียกว่าขาไก่เสียบ
คันมันยุคไม่ ขาไก่มันก็คือมันก็คือขาไก่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเป็นครูอยู่
เสียบตัวปราสาท เออ เสียบตัวปราสาท
ครับ โอ้ เข้าใจเฮ็ดเข้าใจสร้างเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งต้นเพิงอันนี้ก็ขาไก่
นี่ก็ขาไก่
อืมกำลังเราอยู่นั่นหลายคนหลายบทบาทพี่น้องคนบ่ได้มาอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อแต่ว่ามี นี่คุณพ่อก็เฮ็ดขาไก่เนาะครับเนาะ
ครับ
คือว่าตะปูเฮานี่เอง ขาไก่ครับ กะ กับมันเป็นศัพท์ไม่ความรู้ไม่ที่คนรุ่นหลังต้องนำไปใส่ได้นี่เออคันบ่บอกคันบ่ถามบ่ฮู้อีหลีเด้ครับ ก็สิถามเอาไม้ไผ่มาเหลาเราหักเฮ็ดอีหยัง บ่ได้แท้เป็นขาไก่นั่นเป็นโครงสร้างขึ้นมาแล้วพี่น้อง เป็นโครงสร้างขึ้นมาแล้วเนาะครับเนาะต้นบักเพิงเฮา คือว่าปราสาทผึ้งนั่นเองยามมีคนตายพี่น้องผม ไปเบิ่งคนซับลายกันดีกว่าพี่น้อง เพิ่นเพิ่นว่าแผนกนี้เฮ็ดได้น้อยคนเด้ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้น้อยคนแผนกนี่ เพราะว่างานเป็นมันเป็นงานศิลปะพี่น้องผม ใส่เหล็กแหลมแทงเข้าไปในกกกล้วย ใส่เหล็กแหลมเข้าไปแทงเข้าไปในกกกล้วยแล้วรูปแบบการออกมามันสิเป็นจังใดบ่ฮู้คือกัน
เป็นแน่เป็นแน่นี่เป็นแน่นี่เป็นแน่นี่ครับ
อ๋อ ที่สิ่งที่ห้อมเฮ็ดอยู่นี่คือเฮ็ดตัวนี้พี่น้องผมเขาเอิ้นอีหยังครับตัวนี้
กำปั้นเสีย
กำปั้นเสียพี่น้อง เห็นได้ชัดจังซี่กว่าสิว่ากำปั้นเสียนี่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมันคือตีนเสียเนาะพี่น้องเนาะ บ้ามีว่าเคยเฮ็ดไปแล้วนะคลิปหนึ่งตัวนี้ ส่วนนี้อีหยังครับนี่
อันนี้
ว่าหันกำปั้นเสียแล้วอ่ะ
เป็นใบละกามัน
อันนี้ก็ห้อมเฮ็ดกำปั้นเสียเนาะพี่น้อง กำลังขีดกำลังเราอยู่พี่น้อง บ่มีฝีมือซะแท้นี่เฮ็ดยากยากนี่ไปเบิ่งอีกท่านหนึ่งดีกว่าพี่น้อง ไปเบิ่งอีกท่านหนึ่งดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคุณพ่อ อันนี้คือตัวประกอบของ ปราสาทเผิงเฮาเนาะครับเนาะนี่คุณพ่อ นี่ครับ สลักสลวยสวยงามพี่น้อง ไผถนัดอันใดเฮ็ดอันนั้น ใส่ละครับตะปูว่างหันคุณพ่อ แหลมจอรอดอยู่นี่โอ้นี่ก็ตะปู ตะปูเฮ็ดจากไม้ไผ่ เกิดมาเขาก็เคยพอพี่น้องเอ้ย
ใช่
เกิดมาเขาก็เคยพอตะปูเฮ็ดจากไม้ไผ่ นี่ก็ห้อมเล้าตะปูคือกัน
แม่นแม่นเราตะปูเหลี่ยมเหลี่ยมตะปูไว้บ้านน่ะเหลี่ยม
เอาเอาเป็นกิจจลักษณะเบิ่ง
เอาเอาตัวนี้
แหลมใส่ค่อยๆเด้อค่อยๆบิดเด้อ
หัก เออหัก
ปั๊บเราเห็นแหลมสองข้าง
เออดำตรงกลาง
จากไม้ไผ่นี่แหละ
อาจารย์ได้จะได้เสียบของเราตัด
เสียบปั๊บลงนี่พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดบ่ต่ำกว่าห้าสิบท่านพี่น้อง บ่ต่ำกว่าห้าสิบท่านเด้อพี่น้องเด้อที่เฮ็ดอยู่นี่ เดี๋ยวบ่าวมีอ่าคุณพ่อผู้ใหญ่ก็มาให้เกียรติเนาะครับเนาะมาเฮ็ดฝีมือเด้อพี่น้องนี่ คุณพ่อผู้ใหญ่นี่แกะสลักเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาพักไว้ก่อนให้ต้นปราสาทเพิง อ่า เขารูปเขาร้อยกว่านี้เนาะครับเนาะตะปูกับตะปูไปพี่น้อง ส่วนโครงสร้างเฮาก็มีโครงสร้างไปเรื่อยๆสนใจที่สุดคือหมองนี้
เพราะว่าท่านสมัยเพียงไร ยักแล้ว
เอาอบตเฮ็ดอีหยังครับนี่
ก็ยังไง
บ่ฮู้จักคือกันแม่นบ่ครับ
ดอกเอียงอะไรยังวะครับ
เอาลงอีกไหม
เทียนหด มื้อนี้หดไผครับมื้อนี้ บุญหด
มือครับมือมือ
โอ้มื้ออื่นหด หลอมเทียนพี่น้องเฮ็ดเป็นเส้น หืม
เทียนงาเทียนหด
ครับ
นะ
เอามาที เทียนงาม
เทียนเฮ็ดทำงามเทียนงาม ทำไปที่ฮอตเห็นไหม
อ๋อครับ เฮ็ดเทียนเด้พี่น้อง ว่าธรรมดาเด้ น้อยนุ่มกุมม่านอยู่ก็เฮ็ดเป็นพี่น้องผมส่วนบ่าวเฒ่าของเฮา ก็เฮ็ดเป็นคือกันพี่น้องผมบ่าวทอนเนาะครับเนาะ เพิ่นเอิ้นเพิ่นบ่าวแนวบ่ได้เด้เพิ่นเครียดตัวต้องเป็นบ่าวเฒ่าว่าซั่นเพิ่นว่ายังบ่คือผู้อื่น นี่พี่น้องผมร่วมมือร่วมใจกันเฮ็ดดีดีเป็นเทียนเป็นใด บรรยากาศแบบนี้คนตายจังได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอย่าอยากตายพี่น้องผม อย่าอยากตายพี่น้องผมอย่าอยากเห็นแบบนี้ เห็นแบบนี้ดูๆก็บ่ดีใจหายใจบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแบบนี้ดูๆใจบ่ดีเลย น่าสิมี อี พี สองเบื้องภาคสองพี่น้องผมถ่าปราสาทเพิงเรียบร้อยแล้ว บ่าวมีสิมาพาเบื้องภาคสองเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้เอา อี พี หนึ่งเอาคลิปนี้ไปส่งไป ให้พี่น้องได้เบิ่งกันก่อน
เออว่าแล้วบ่
อันนี้คืออหยังสันคุณพ่อนี่บักพร้าวอันเสีย
ต้นเทียนอาด เขาเอิ้นต้นเทียนอาด
เสี้ยน
ตรงนี้ ตรงนี้ประจำต้นเทียนต้นเทียนอาด
ต้น ต้นเทียนอาจพี่น้องผม คุณพ่อให้ความรู้มาแล้ว
บุญสงน้ำบุญสงน้ำพระ บุญบวชตรงนี้ต้นเทียนอาด
สงน้ำพระ
สงน้ำพระเออ
บุญบวช ต้องมีต้นเทียนอาจ เฮาสิสงน้ำพระสิเรียงว่าเฮ็ดบุญหดบ่ครับมื้ออื่นนี่
บุญพระเออสงเฮ็ดนก สงพระ
ผู้บ่มีฝีมือผู้บ่ใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะต้องเป็นผู้มีฝีมือแล้วก็รอบรู้
เออ
บ่เคย
ครับเรื่องหมู่นี้จังสิสามารถเฮ็ดได้คือจังคุณพ่อทั้งสองทั้งสามท่านนี่เนาะคุณพ่อเนาะ อันนี้หมู่นี้แม่นอีหยังบุนี่พี่น้องห้อมเฮ็ดขึ้น ห้อมเฮ็ดขึ้น
พวงมาลัยประดับกองบุญเพื่อว่าให้มัน
พวงมาลัย
สะสวยขึ้น ตัวตัวตัวของเฮ็ดอยู่นี่เป็นพวงมาลัย
ให้มันสาสวยขึ้นแม่นบ่ครับ
เออเครื่องประดับกองบุญ
ครับเพียงประดับกองบุญพี่น้อง
สวยขึ้น
ให้มันสะมันสวยขึ้น
แขกไปไทยมากอะได้เห็น ว่า
ครับ
โอ้วัดนี้ยังมีรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณอยู่นอกว่าซั่น
ครับทางภาคอีสานเฮา
ว่า คนบ้านภาคอีสานเฮา แต่ว่าได้เฮ็ด
ลึกซึ้งพี่น้อง
ได้เฮ็ดมาตลอดตลอดตั้งแต่พ่อแต่แม่
ลึกซึ้งพี่น้องผมลึกซึ้งคำตอบที่ได้มาแต่ละคำตอบนี่เป็นคำตอบที่ลึกซึ้งแล้วก็ แล้วก็เฮาบ่คิดบ่คาดบ่ฝันว่าเฮาสิพบสิพ้ออยู่ในอ่าประเพณีงานแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นประเพณีงานแบบนี้บ่คิดบ่ฝันว่าสิพ้อพี่น้อง ว่าประทับใจพี่น้องประทับใจ สิมีสอง อี พี อยู่หรอคือคืออยากให้พี่น้องได้เห็นผู้บ่ฮู้บ่เห็นเกิดมาใหญ่รุ่นบ่ฮู้จักเด้พี่น้องอันนั้นซื้อนี่อันนี้ซื้อนั่น ไป เอาเฮามาเบิ่งพ่อผู้ใหญ่เฮาพี่น้องผม เฮามาเบิ่งพ่อผู้ใหญ่เฮาซับไล่กัน ของพ่อผู้ใหญ่นี่เอิ้นอีหยังครับ
แก้วเสือบ่เพิ่นว่าให้หยังครับ
โอ้แขวแขวเสียพี่น้อง เป็นแขวเสียเดี๋ยวตัวอย่างที่เฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่คือตัวอย่างที่เฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะ สวยงามสลักสลวยพี่น้องว่าสิเป็นต้นปราสาทเพิงคือว่าต้นบักเพิงขึ้นมาแต่ละต้นนี่บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะต้องซอยกันเฮ็ด ใส่ไม้ไผ่อุปกรณ์ไม้ไผ่กับต้นกล้วยล้วนๆพี่น้องผมมีสองอย่างพี่น้องผมสิบ่ใส่ไม้อย่างอื่นสิบ่อีหยังเนาะพี่น้องเนาะซุ่มเฮ็ดก็เฮ็ดกันไป เดี๋ยว อี พี สองเฮาจังต่อกันพี่น้องเดี๋ยว อี พี สองเฮาจังต่อกันเบิ่ง อี พี แรกไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่างานแบบนี้คนตายพี่น้องผมเที่ยนึงเฮาจังได้เห็นกัน ต้องมีคนตายก่อน เฮาก็บ่อยากให้ตายเฮาก็บ่อยากเห็นเด้พี่น้อง อันความตายนั้นมันแขนข้อถูบาทยางเนาะพี่น้องเนาะ มันแขนขาถูบาทก้าว ถึงข้าวแล้วก็ตายพอรอ อ่ะพี่น้องผมถ้า <coughs> ถ้าเบิ่ง อี พี สองกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะต้นบักเพิงเฮากำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้แล้วพี่น้อง กำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวพอกัน อี พี สองพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมพอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องผม เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามีอีกความยาวมันก็สิเกินอ่า มันสิเกิน <coughs> เกินกว่าสิลงทาง YouTube ได้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นที่เข้าใจกันพี่น้องผมแต่ว่าประเภทนี้น่าสืบทอดน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผมไผพลาดแล้ว บ่ได้เบิ่งนี่เสียใจเด้อพี่น้องเด้อต้นเพิงเฮาขอบคุณครับสวัสดีครับ